ทุกคนครับตอนนี้พวกเราอยู่บนห้างสูงนะครับผมหนาขึ้นมา อ๋อได้ยินเสียงอะไรไม่รู้พากันวิ่งขึ้นมาบนห้างนะครับแล้วก็ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วเราคิดว่าเราจะต้องเดินทางออกจากป่าแห่งนี้นะครับผม นี่เป็นไงพร้อมยังเบสวัด
พร้อมแล้วเพื่อนไปลงกันได้แล้ว
ห้างเนี่ยพี่มีเสือสมิงด้วยนะ พี่ชัยพี่พร้อมยัง
ความพร้อม
โหดูวิวบรรยากาศดีมาก ป่ะ นี่กองไฟทุกคน จะก่อไฟก็ก่อไม่ได้เปียกแฉะหมด ฝนมาแล้วพี่ชัย
ผมมาแล้ว
ต้องออกด่วนๆเลยแหละไม่งั้นตกหนักกว่านี้เยอะ มา
เพื่อจากกระเป๋าหน่อยดิ
ฮะ อะไรเพื่อน
จากกระเป๋ากูได้ปะ
พี่จะโยนกระเป๋าลงไปเหรอ
วาง หนัก กระเป๋ากระเป๋ามึงหนักอะเราไม่น่าจะไหวนะ
เหรอ
แต่ถ้าพี่โยนลงแล้วแบบเราไม่ต้องรับอ่ะนะ
กระเป๋าแม่งอืมก็ไม่ได้หนักนะเพื่อนนะ
โยนลงมาได้ไหมล่ะ
หนัก
ไม่ได้มาโยนลงมาด้วย
ลุยพี่ let's go
สวยว่ะ ได้ไหมเนี่ยสัส ลื่นชิบเป๋ง
ระวังนะพี่นะระวังหัวทิ่มลงไปนะ
แต่พี่หนึ่งรูปคลิปนี่แหละคลิปสั้นคลิปยาวเลย
เพื่อนวัด
ครับ
เป็นไง
ลงมาแล้วเพื่อนเรารีบออกดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวฝนมันจะมาอีกรอบนึงแล้ว
แล้วตอน ผมถ่ายไม่ทันนะตอนที่เราขึ้นมาบนห้างนี่เพื่อนวัดได้ยินอะไร
มันเป็นเสียงคล้ายๆเสียงเดินแล้วก็เสียงร้องอ่ะ ผมว่าน่าจะเป็นไอไลน์ รีบลงมาดีกว่าเพื่อน
ลายลายพรางเหรอ
ไม่อยากพูดว่ะ มันไม่ดี
พูดง่ายๆก็คือได้ยินเสียงเสือพี่
เออนั่นแหละไอตัวนั้นแหละไอเราก็ไม่อยากพูดถึง
แต่มันลายๆใช่ไหม
ใช่
ตอนระวังด้วย
โอเค จะพยายามนะเบส
ลงดีเพื่อน
โอเคปลอดภัย
มาแล้ว
ปลอดภัยกันทุกคนนะเบสนะ
ไม่มีเสียงอะไร
ไปไปกันดีกว่า รีบออกกันดีกว่าเพื่อน
ห้างนี้ก็พี่เด่นมาสร้างไว้นะครับทุกคนนะคนแบกเป้นะครับ
เราต้องรอพักพวกก่อนพี่
โอ้ ปลอดภัย
ปลอดภัยใช่ไหมทุกคน
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยทุกคน
เราไปนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ไปพร้อมลุย
ไป
ออกจากป่าแห่งนี้กันเพื่อน
มาเพื่อนเร็ว
ไป
ทางนี้ได้พี่
รีบเดินถือเท้าเร็ว
ก่อนที่ฝนจะตกแล้วก็ไอ้ลงไอ้ลายจะกลับมา เบ็ดไป เบ็ดมึงรออะไรอ่ะ
รีบเขาเลย
ให้กูไปก่อนเหรอ
เออ
อันนี้มันต้นบกนะพี่อย่ามันบางทีมันคันนะอย่าไปจับมันนะ
สวัสดีครับพี่เดี๋ยว ตอนนี้เรา
โอ้ยยุงเยอะมากเลยครับทุกคนตอนนี้
เสียงอะไรไม่รู้นะครับแล้วอันนี้เราจะรีบขึ้นบนห้างเลยดีกว่า ครับพี่
นะผมจะถ่ายตั้งแต่ตอนเข้ามาในป่าให้พี่ๆชมกันแล้วแต่ทีนี้ว่ามันฉุกละหุดพี่ ได้ยินเสียง คล้ายๆเหมือนเสียงเสือนะครับ เราทั้งสี่คนเออเลยไม่ทันหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายนะ เฮ้ย อะไร
ได้ยินเสียงตัวอะไรไม่รู้
ไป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 ก่อนเลยเดี๋ยวกูคุมหลังเอง ลื่นลื่นระวังนะ
โอ้ทุกคน มาได้ไหมสอน
ได้ โอ้ใครลื่นไม่รู้นะเป็นทางเลย
ตอนนี้เราก็ปลอดภัยนะครับพี่
ตรงนี้ฟ้าเปิดแล้ว
ไปแล้วสอน
เออ ตอนนี้เวลาสี่โมงครึ่งนะครับ เข้ามาในป่าตั้งแต่บ่ายโมงอะพี่
เล่นมากพี่
กว่าจะเดินทางเข้ามาถึง
ขอเปล่า
ถ้าป่าตรงไหนลึกเนี่ยจะสังเกตได้ว่าป่านั้นจะมีใบกระเพาะนะครับ นู่น นี่คือใบกระเพาะ ใบที่เขาเอาไว้ใช้มุงหลังคาทุกคนนี่นะครับ
ผมบอกเลยนะครับว่า มีที่แปลกๆเยอะมาก เดี๋ยวผมต้องเท้าความนะ
ทางแฉะมาก โอ้นี่รอยเท้าใครวะเนี่ย เอ๊
ครับ
เหรอ
ลื่น
ดินนี้เนี่ยทำดินเหนียวได้เลยนะเบสนะ
ใช่ใช่
โอ้โหเหนียวหนึบเลยอะ ไอที่เราปั้นกันช่วงสมัยเรียนก็ดินเนี้ยแหละที่ครูให้ปั้นอะ
ดินแบบนี้คือแบบลื่นมาก
ใช่ดินเหนียว เอาไปปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วก็ทำยังไงต่อนะเบส
ยิงนกเหรอ
ใช่ได้ไหม
ได้ได้ดินเขาเรียกว่าดินเหนียวอะ
อืม
ดินจากในป่าลึกมันจะขลังกว่ากว่า
ปั้นเป็นกลมๆแล้วก็ตากแดดไว้
ใช่แล้วก็ยิงนกได้
อืม
ดินพวกนี้มันจะขลังพอเรายิงอะนัดละตัว
นั้นละตัว
ใช่
อืม
ไม่รู้นะเป็นความชอบบุคคล
เราเลือกลักษณะได้เลยจะอยากได้ก้อนประมาณไหน
เดี๋ยวต้องดู
เอ๊นี่ละกำต้นละกำป่า
นี่นะพี่
ป่าที่มีหนามนั่นน่ะ
เราต้องระมัดระวังนะครับผม เพราะว่า ฝนตก ชื้นเปียก ลื่นนะครับ
โอ้ย ทุกคนได้ยินเสียงปะ
แล้ว
ได้ยินเสียงปะเบส
ได้ยินเสียงดิเรารีบเดิน เอารีบเดินทางก่อนแล้ว
อ๋อทางลื่นมาก ถ้าผมใส่รองเท้าผ้าใบมารองเท้าผ้าใบผมก็เลอะอีกทางแบบนี้ทุกคน ใส่รองเท้าแตะมามันก็ล้างง่ายนะครับ แถมช่วงหน้าฝนเนี่ยใส่รองเท้าผ้าใบรองเท้าผ้าใบเปียกมันก็หนัก
เราไปที่ทาง
เบ็ดเดินดูเห็ดด้วยนะเห็ดขึ้นเปล่า
ไม่น่ามีนะ
ฝั่งนู้นโล่งมากเลยเหมือน ใครมาทำพิธีกรรมอะไรหรือเปล่าไม่รู้ ป่าด้านบนนะครับ ทุกคนดูตอนนี้ป่ามืดแล้วนะครับผม เหมือนเราลอดผ่านอุโมงค์อะพี่มืดมาก ท่านท่านวัดกับท่านชัย กลับแล้วเหรอเบส
กลับเราไปนู่นแล้ว
โห เดินไวกันมากเลยอะ
สอน
อะไร
มามานี่ก่อนเลย
มีอะไร
มีอะไรให้มันดู
จะให้กูดูอะไรอ่ะ
ตอนนี้ผมเจอจุด
อุ๊บ
รอยเท้าสัตว์ใหญ่
ล้างเท้า เจอรอยเท้าสัตว์เหรอ
ใช่ใช่มาดู
ไหน ใช่เปล่า
นี่ใช่ใช่
โอ้โหเป็นเกบเลยทุกคน
ใช่เป็นกลีบเลยไม่รู้เป็นตัวอะไร
เก้งกวางป่ะ
โหรอยเท้าใหญ่ขนาดนี้ไม่น่าใช่
ถ้าใหญ่ขนาดนี้นี่น่าจะมีหกสิบเจ็ดสิบโลอ่ะพี่
อืม
เก้งกวางมีนะตัวแบบหกสิบเจ็ดสิบโลอ่ะ
เก้งกวางรอยเท้าไม่ใช่แบบนี้มันเหมือนพวก
แล้วแล้วนี่มันก็คือทางผ่านด้วยนะพี่นะทั้งทางผ่านของคนและของสัตว์แสดงว่าสัตว์ป่าพวกนี้มันไม่ได้กลัวคนเลย เห็นปะมันผ่านทางเดินคนด้วยอ่ะ
รอยเท้านะพี่นะ ใหญ่มาก
มีกว่าเบ็ด
ไม่แน่ใจมาดูนี่ดิ
สัตว์ป่าที่นี่มันไม่ได้กลัวคนเลยเหรอวะ
มันก็มีรอยเท้าอยู่นะนี่ทุกคนเจอไหม มีทั้งรอยเท้าคนรอยเท้าสัตว์ป่าใหญ่ นี่ก็น่าเป็นรอยเท้าพี่วิชัย
ไหน
เนี่ยประมาณเนี่ยเป็นกลีบเนี่ยเจอไหม
มันใช่เหรอ
มันใช่ดิ
เออว่าทุกคนดูเห็นปะ ปลาเนี่ยมันกลีบเลย
มันเป็นกลีบกลีบเลย
แล้วกลีบใหญ่มาก แสดงว่าสัตว์ตัวนี้ต้องมีเจ็ดสิบแปดสิบโลอ่ะ
ใช่
ไอ้เท้านี้ใหญ่กว่าเท้าเมื่อกี้อีกทุกคน โหสัตว์ป่าชุมมากบอกเลย
มันก็เป็นรอยเท้าเล็กๆเลย
โหบรรยากาศในป่าแห่งนี้ได้มาก
มีรอยเท้าจริง
ลำธารเส้นหนึ่งไหลลงมาตรงนี้นะครับ ผมเคยมาที่นี่คนเดียวพี่แล้วทีนี้โอ้โหน่ากลัว
ไม่รู้กันนะผมนะว่ามันเป็นรอยเท้าอะไรกันแน่ ก่อนกูเจอแล้ว
เจออะไร
รอยเท้าก็ดิ
อีกแล้วเหรอ
อืมมาดูนี่ชัดเจน
มันลงมากิน มันลงมากินน้ำเปล่าเบ็ด
อืมอืม เจอไหมนี่มึงเหยียบแล้ว
โอ้โห
อย่างใหญ่เหมือนควายป่าใช่ไหม
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้ได้เสียงอะไร แต่ที่กูรู้ๆเนี่ยมันน่ากลัวมาก
แล้วสองแสบนั้นกลับไปถึงไหนแล้ว
น่าจะไปถึงนู่นแล้วมั้ง
เฮ้ย ได้ยินปะ
ได้ยินได้
ฟังเสียงนกดิเบส
เหนื่อยว่ะรอพวกเองโคตรนานเลย
เออ ทำไมกลับมาช้าจังอ่ะ
ทำอะไรมา
ผมเจอรอยเท้าสัตว์ใหญ่พี่
เหรอ
พี่เจอไหมพี่เดินมา
เจออยู่
โอ้ น่ากลัวมากทุกคน
รีบกลับกันดีกว่าไป
เบสมึงเชื่อไหมตอนนี้กูไม่ได้เจอแค่รอยเท้าสัตว์ใหญ่นะ
มึงเจออะไรวะ
กูเจอของดี
ไหน
มึงเห็นนู้นปะ
เฮ้ย
ใครแม่งมาสร้างบ้านไว้วะกลางป่า
เฮ้ยบ้านใครวะ
เออว่ะ
นี่น่าจะเป็นพี่หนุ่มมาสร้าง
บ้านใครอ่ะเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกันอะ
พี่เจอเหรอ
เพิ่งเจอเลยพี่
นู่นไง
เจอนานแล้ว
พี่ลงมาก่อนเราไง
เอาไงอะ
เพิ่งเจอเนี่ย จะนอนไหมล่ะ
อย่านอนไหมล่ะเบส
นอนไหมล่ะ
อุ้ยแต่ว่าดูสภาพอย่างดีเลยนะเนี่ย
อืม
จะมืดแล้วนอนที่นี่สักคืนเปล่า
นอนแม่งนี่เนี่ยแหละมั้งเบส
เออ
เอาไหมอ่ะ
เอามึงนอนกูก็นอน
อืมจะเข้าไปดูกูไหม
ไปดิ
บอกของใคร
ถ้าไม่งั้นเราก็นอนแม่งเนี่ยแหละเบส
สี่คนจะนอนได้เปล่า
ได้
แต่ว่ากระเป๋ากูมีเปลอยู่นะ โอ้โหทุกคนครับ อืม
โอ้โหทุกคนตอนนี้เรามาเจอบ้านกลางป่าลึกนะครับ
มีบันไดให้ขึ้นด้วยทุกคน ที่เขาเรียกว่าของแท้ใช่ไหม
ไป บนหลังคาอย่างดีเลยพี่ส่งบ้านอยู่ส่งบ้านอยู่เลยอ่ะ
หลังใหญ่เลยสอน
อืม แล้วด้านล่างนี้ก็มีลำธารด้วย
อืม
นี่ถ้าเนี่ยเขาขุด เขามาขุดเป็นแอ่งเนี่ย ตักน้ำ
น้ำเล็กๆนั้นเนี่ย
เออ บ้านหลังใหญ่มากเนาะเบสเนาะ
ใหญ่มาก
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเรามานอนสักคลิปป่ะ
ได้ได้มานอนสักคลิปหนึ่ง
อืม
แต่ว่าตอนนี้เราก็ กลับดีกว่านะครับพี่ๆเพราะว่าเราเจอ
ไอ้เบส
อะไรที่เราแล้วนะครับ
จะพามาดูกล้วยไม้
ทีนี้ผมก็ขอบคุณหนึ่งและหนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจ
เบสเดี๋ยวก่อนเบส
สี่นะ
จะพามาดูกล้วยไม้
ฮะ
พามาดูกล้วยไม้
ไหนอีกอะ
นี่ ทุกคน
อ๋อ
ทุกคนดูกล้วยไม้นะครับผม อย่างสวย ดูดิ น่าจะแบบนี้น่าจะปีสองปีอะนะสองสามปีอะขึ้นใหญ่ขนาดเนี้ยฮะ
รู้ชื่อไหมสอน รู้ชื่อของกล้วยไม้นี่ไหม
จำไม่ได้อะ แต่กล้วยไม้นี้เขาก็ มักเอาไปประดับที่บ้านนะดอกเขาจะสวย ดอกยาวๆสวยๆนี่
ไปเดี๋ยวเรารีบเดินทางกลับกันเลยดีกว่าไหม ไปทุกคนไปเจอหน้าผม
โอเค ผมกับเพื่อนเบรกก็จะเดินทางกลับแล้วทุกคน โอเคครับพี่เดี๋ยวคลิปนี้คงมีเท่านี้นะพี่นะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม นะครับสวัสดีครับพี่ๆครับ
สวัสดีครับ